กาละเมร์พักงานในวงการเที่ยวยุโรป เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวคนดังที่ทั้งสวยและสตรองมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวกาละเมร์ ภัทรศรีที่โด่งดังและมีชื่อเสียงมาจากการเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงทางช่องสามแต่หลังจากที่เจ้าตัวออกมารีวิวอาหารเสริมของตัวเองพร้อมกับอวดอ้างสรรพคุณ กินแล้วหน้ายก เหนียงหาย ตาเป็นสองชั้น ริ้วรอยหาย จนทำเอาชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และขอปลดตัวเองออกจากบทบาทหน้าที่พิธีกรรายการทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่หายออกไปจากวงการ เจ้าตัวก็ยังเดินสายปฏิบัติธรรม ทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งออกมาอัปเดตภาพความเคลื่อนไหวของตัวเองผ่านอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอด พร้อมทั้งก่อนหน้านี้สถานการณ์การแพร่ระบาดในหลายๆประเทศเริ่มดีขึ้น ทำให้กาละเมร์ตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศ โดยสาวกาละเมร์ยังเดินทางไปเที่ยวทางแถบยุโรปถึงสามประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี พร้อมกับอัปเดตภาพบรรยากาศสวยๆ ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือที่เมืองเวนิส เดินสวยๆโพสภาพใกล้หอไอเฟล รวมถึงทิวทัศน์อันสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้หิมะท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ถึงแม้ว่าสาวกาละเมร์จะครองตัวเป็นโสด แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นมีชีวิตที่ดีๆ แบบไม่ต้องง้อหนุ่มๆเลยล่ะค่ะ แถมยังสวยและรวยมากๆ เพราะเจ้าตัวเป็นเจ้าของกิจการอาหารเสริม ที่ฟันกำไรหลายล้านบาทต่อปี ปัจจุบันกาละเมร์นั้นยังเตรียมหวนกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง และถึงแม้ว่าเธอจะอายุเพิ่มขึ้น แต่กาละเมร์ก็ยังคงดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอยู่ตลอดเวลา แถมยังเป็นสาวโสดที่สวยและรวยมากด้วยล่ะค่ะ